สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกัน นะครับที่ไร่ทรัพย์สมสุข สองพันสิบเก้า นะครับ เกษตรพอเพียงแบบผสมผสาน นะครับ วันนี้นะครับผมจะ ให้มาดูไอเดียการทำป้ายนะครับ แบบง่ายๆไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปแกะสลักนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ป้ายของผมได้ทำเองนะครับ ก็ ตัวหนังสือนะครับ เป็น สติกเกอร์นะครับ ให้เขาตัดสติกเกอร์ให้นะครับ แล้วก็เอามาแปะนะครับ ดูเหมือนจะ ดูเผินๆนะครับ เหมือนจะเป็นการแกะนะครับ แต่นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์สีขาวนะครับ มาแปะ ป้ายก็ ให้เขาต่อไม้ นี่ครับไม้สองชิ้นให้เขาต่อให้นะครับ ให้ช่างแถวบ้านนะครับ แล้วก็ มาทาสีมาขัด ทาสีเองนะครับ แล้วก็ให้เขาตัดสติกเกอร์ให้ มาแปะให้นะครับ ก็ลงทุน ไม่อาจจะไม่เยอะเหมือนเหมือนการแกะนะครับ แต่ว่าการแกะอาจจะทนกว่า แต่ว่า เออสติกเกอร์ก็พอใช้ได้นะครับ ผมก็ใช้มา หลาย เดือนหลาย เอ่อปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ พอเราแปะเสร็จนะครับ แปะตัวหนังสือเสร็จ นะครับ เราก็จะมีสเปรย์นะครับ เขาเรียกว่าสเปรย์เคลือบเงานะครับ มามาเคลือบอีกทีนะครับ เคลือบทับตัวหนังสือนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ ทนแดดทนร้อน นะครับ เพื่อที่จะให้ รักษา ตัว หนังสือเอาไว้นั่นเองนะครับ นี่น่าจะเริ่มจะจางแล้วมั้งครับเนี่ย ต้องไป ซื้อมา พ่นทับอีกนะครับ ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะครับ ดูลองดูว่ามันจะใช้ได้นานถึงกี่ปีนะครับ ก็ทนแดดทนฝนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง ดูเนาะก็เป็นไอเดียง่ายๆสำหรับ การทำป้ายแบบ นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆพา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ที่มองเห็นนะครับผมยัง ไม่เคยได้บอกไอเดียนี่ก็เป็นจากความคิดของผมเองนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้ได้ชม นะครับ สติกเกอร์ก็ ทนเหมือนกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นการ <laughs> ออกแบบ ไอเดียนะครับเป็น เพื่อเป็นแนวทางให้หลายท่านที่ <laughs> อยากทำป้ายนะครับป้ายสวนป้ายหน้าบ้านป้ายอะไรนะครับง่ายๆนะครับก็ได้ให้ชมกันนะครับขอขอบคุณสวัสดีครับ